สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูอภินันท์หอมบุตรในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูยังใส่แมสอยู่นะคะนักเรียน เพราะว่าอยากจะมาย้ำเตือนนักเรียนนะคะว่าโควิดยังไม่ได้ หายไปจากประเทศไทยเรายังไม่ได้หายไปจากโลกของเรานะคะ เราต้องช่วยกันป้องกันนะคะทุกคนใส่แมสด้วยนะคะ ตอนนี้เรื่องตามหาที่เราเรียนอยู่นั้นก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนทบทวน เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการย้ำคิดย้ำทำให้นักเรียนอ่านหนังสือได้คล่องมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็อ่านสะกดตามด้วยนะคะนักเรียน
อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่ อ่านว่า ขอ ฉอฉิ่ง อ่านว่า ฉอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ คอควาย อ่านว่า คอ งองู อ่านว่า งอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ทอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ พอพาน อ่านว่า พอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ อ่านสระ สระโอ อ่านว่า โอ สระไอ ไม้มลาย อ่านว่า ไอ สระไอ ไม้ม้วน อ่านว่า ไอ สระไอ ไม้มลาย เรียกว่า สระไอ ไม้มลาย สระไอ ไม้ม้วน เรียกว่า สระไอ ไม้ม้วน อ่านเลขไทย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีค่ะจูสลิซ่านะคะ First single album แรกลลิสาของหนูก็ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ
อ่านแจกลูก สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน กอไก่ กอโอ โก กอไอ ไก จอจาน จอโอ โจ จอไอ ใจ จอไอ ใจ ดอเด็ก ดอโอ โด ดอไอ ได ดอไอ ได ตอเต่า ตอโอ โต ตอไอ ไต บอใบไม้ บอโอ โบ บอไอ ใบ บอไอ ใบ ปอปลา ปอโอ โป ปอไอ ไป ออ่าง อโอ โอ อไอ ไอ ขอไข่ ขอโอ โข ขอไอ ไข หอหีบ หอโอ โห หอไอ ไห งองู งอโอ โง งอไอ ไง นอหนู นอโอ โน นอไอ ใน นอไอ ใน มอม้า มอโอ โม มอไอ ไม อ่านสะกดคำ โต ตอเต่า สระโอ สะกดว่า ตอ โอ โต โค คอควาย สระโอ คอ โอ โค ไป ปอปลา สระไอ ไม้มลาย ปอ ไอ ไป ไว วอแหวน สระไอ ไม้มลาย วอ ไอ ไว ใจ จอจาน สระไอ ไม้ม้วน จอ ไอ ใจ ใย ยอยักษ์ สระไอ ไม้ม้วน ยอ ไอ ใย ฝึกอ่าน ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ
เป็นยังไงคะนักเรียน บัญชีคำพื้นฐานคุณครูก็ให้นักเรียนได้อ่านแล้วนะคะ อ่านแจกลูกสะกดคำก็ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านแล้ว คราวนี้คุณครูมีแบบทดสอบ 10 ข้อนะคะ มีแบบทดสอบ 10 ข้อให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ ลองทำมาดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะทำเสร็จแล้วส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียน แล้วคุณครูจะตรวจและเก็บคะแนนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอภินันท์ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ